เกษตรสามัคคีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หกจัดกำลังพลชุดหมอเดินเท้าพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำขวางอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่เข้าไปตรวจสุขภาพเยี่ยมติดตามอาการผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้พร้อมกับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วยนะคะและประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ความเข้าใจในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แนะนำวิธีการล้างมือที่ถูกต้องเจ็ดขั้นตอนให้กับประชาชนในพื้นที่เน้นย้ำไม่ให้ใช้ชีวิตโดยความประมาทโดยระบุว่าแนวโน้มสถานการณ์แม้จะดีขึ้นแต่ก็ประมาทไม่ได้ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนใกล้ชิดรวมถึงคนในชุมชนด้วยค่ะหากว่าประชาชนรู้ตัวว่ามีอาการเจ็บป่วยทหารเสนารักษ์กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หกหรือผู้นำชุมชนในพื้นที่จะเข้ามาตรวจในเบื้องต้นและหากพบว่ามีอาการหนักก็จะนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดค่ะ ขณะ